คุณผู้ชมคะเกิดอะไรขึ้นคะแฟนคลับชาวเน็ตหลายท่านเนี่ยคือเข้าไปให้กำลังใจพ่อจ๋าลูกจ๋ากันเยอะมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือบอสนกกับน้องอาอายนั่นเองค่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ระหว่างสองคนนี้ค่ะ หลายคนเนี่ยก็ยังไม่รู้ก็อย่าเพิ่งพูดไปนะคะคุณผู้ชมขาเพราะว่าบอสนกเนี่ยเพิ่นกับบอมาไขผู้ใดเว้าไปก่อนนะคะ ทั้งที่ยังไม่รู้ความจริงค่ะคุณผู้ชมขานี่นะคะ ก็มีโพสต์จากทางคุณลีโอเสียงวิหกนะคะคุณผู้ชมขาได้ออกมาโพสต์นะคะ โดยเป็นภาพของบอสนกพงศกรเนี่ยนอนกอดรูป บอสนกนะคะกับน้องอาอายค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นรูปถ่ายที่ถ่ายด้วยกันนะคะการเป็นการที่เหมือนเป็นรูปน้อยๆนะคะพี่น้องคะแล้วเป็นรูปที่น้องอาอายเนี่ยกอดบอสนกนะคะคุณผู้ชมแล้วทางแคปชั่นนะคะที่คุณลีโอได้โพสต์ลงเนี่ยมีข้อความที่บอกว่าภาพที่บ่ได้สร้างข่อยบ่อยากเว้าหลายว่าเจ้าฮักลูกเจ้าปานใด ฮักเขาจนลืมพวกข่อยลืมหลานเจ้าของพวกข่อยก็ฮักน้ำเจ้านั่นล่ะแต่อย่าลืมหลานเจ้าของกับลูกโตนเขาตุ๊กตาตัวเดียวเคยซื้อให้เขาบ่ให้เขารับเศษลูกเจ้าแม่นบ่ นี่นะคะคุณผู้ชมคะแต่ออกมาโพสต์แบบนี้หลายคนก็ยังงงหลายคนก็ยังไม่เข้าใจนะคะยังมีโพสต์จากบอสนุหมอลำเสียงวิหกค่ะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าย่านุนะคะได้ออกมาโพสต์ติดต่อกันเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งหลายท่านก็ยังจับประเด็นไม่ได้คิดว่าทางพ่อกับลูกเนี่ยต้องมีปัญหากันแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยบอสนกเนี่ยเพิ่นก็ได้ลงสตอรี่นะคะว่าเนี่ยคือเป็นรูปที่อยู่หัวเตียงของผมตลอดนะคะก็คือรูปของน้องอายกับบอสนกค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ยังบอกอีกนะคะพี่น้องคะบอกว่าถ้าผู้ใดบ่รู้ก็อย่าเว้าไปนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมคะก็มีแฟนคลับหลายท่านเนี่ยมาคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะคะก็มันรักไปแล้วนะคะคุณผู้ชมจะให้พูดยังไงนะคะน้องอายตอนนี้ก็ น่าจะเข้าใจความรู้สึกของบอสนกดีนะคะว่าบอสนกเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะคุณผู้ชมคะแล้วยิ่งตอนนี้นะคะใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วนะคะคุณผู้ชมขาสำหรับหมอลำเสียงวิหกวันที่4ตุลาคมนี้ก็เปิดฤดูกาลแล้วค่ะคุณผู้ชมขายังไม่อยากจะให้มีดราม่ากันแบบนี้เลยนะคะบางท่านเนี่ยก็บอกว่าสงสารลูกนกมากๆเลยค่ะเสียใจหลายจนได้กอดรูปไว้เนาะ น้องลีโอพูดแบบนี้ทางนี้น้ำตาไหลเลยค่ะเพราะเห็นแล้วแล้วก็รับรู้มาตลอดว่าพ่อจ๋ารักลูกมากแค่ไหนให้ความรักความอบอุ่นพ่อผู้ที่เป็นทุกอย่างให้ลูก นี่นะคะบางคนก็ยังงงอยู่ค่ะบอกว่าคืออะไรเนาะตกข่าวนี่นะคะโพสอะไรเนาะแบบนี้สู้ๆเด้อจ้านี่บางคนก็ยังไม่รู้ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่มีใครออกมาโพสต์แบบชี้แจงชัดเจนนะคะว่าเป็นเรื่องราวอะไรค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งรู้คร่าวๆก็คือน่าจะเป็นเรื่องระหว่างบอสนกกับน้องอาอายนั่นเองค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะพี่น้องคะ ทางย่านุเองเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม โดยที่มันเริ่มเป็นประเด็นตอนแรกเลยนะคะ ที่ได้อ่านจากโพสต์บอสนุนี่แหละค่ะ โดยบอกว่าอ่านคอมเมนต์ที่โพสต์อ๊ะอายคนที่เม้นสอนนางคือคนที่รักนางจริง ส่วนคนที่เม้นเอาใจเหมือนคนที่ไม่เคยมีลูก และพวกตามใจลูกจนเสียคน มันบ่งบอกจริงๆ โดยเฉพาะกลุ่มบ้านฮักบอสน้อย ตั้งขึ้นมาให้หลานเสียคน เพราะเวลาสอนเด็กนางมี safe zone โอกันเข้าไป นี่นะคะ มันยากเพราะคนนอกมายุ่งมาว่าพ่อไม่สนใจ ไม่สนใจกินแต่เหล้าสนใจผู้หญิงที่มาใหม่ มันเฉลยในตัวเลยนะว่าอ๊ะอายเนี่ยไปคิดลบได้ใครอีก ฝากพ่อบีบอสหัวหน้ากลุ่มเลยนะครับ คนในกลุ่มคิดลบมันทำให้ทุกอย่างเดินหน้ายาก หลานจะหมดความน่ารักเพราะพวกคุณ และพวกแม่ๆแก่ๆสร้างความคิดเห็นที่อคติกับพงศกร อันนี้ไม่ได้เลย พงศกรสร้างอ๊ะอายขึ้นมา คุณจะมาอคติกับคนสร้างไม่ได้ เหมือนพาหลานเนรคุณพ่อมันไม่เจริญแค่นี้ก็คิดไม่เป็นหรอถ้าคิดไม่ได้ไปถามเด็กป.1 นะคำว่ากตัญญูคืออะไรแชทกันสนุกเลยนะบ้านนี้แหม support หลานแต่แบ่งแยกทำลายพ่อไม่ดีนะแบบนี้นี่คือย่านุเพิ่นออกมาเตือนเลยนะคะ คือพูดอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าบ้านฮักกลุ่มไหนใครเป็นหัวหน้านะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็มีใครบ้างในกลุ่มนั้นนะคะ คือบอสเขาก็รู้หมดค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็เป็นกลุ่มที่ดังมากๆนะคะสำหรับคนรักน้องอ๊ะอายนะคะคุณผู้ชมคะแล้วอย่างบอสนุเนี่ยเขาก็ได้มาเตือนแล้วนะคะพี่น้องขาเพิ่นก็เตือนแล้วเนาะว่าถ้าฮักน้องอ๊ะอายนะคะเว้าตรงๆเนาะถ้าฮักลูกฮักหลานเนี่ยก็เตือนแล้วก็ support ไปในทางที่ถูกต้องบ่แม่นโอจนว่าน้องเนี่ยรู้สึกว่าเสียคนแล้วก็เปลี่ยนไปนะคะพี่น้องคะซึ่งตอนนี้ความรู้สึกของน้องอายนะคะ เหมือนรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากๆค่ะ อยากให้น้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็โอน้องนะคะ แล้วก็เว้าเป่าหูน้องไปทางนั้นทางนี้แน่นะคะ พี่น้องคะซึ่งมันก็จับจุดไม่ค่อยได้นะคะน้องก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะ ยังอ่อนต่อโลกอยู่นะคะ หลายๆเรื่องเนี่ยน้องก็ยังบ่ทันได้รู้จักบันไดค่ะ ซึ่งทางบอสนกเองเนี่ยแกก็คอยพร่ำสอนอยู่ตลอดเวลานะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าน้องก็ยังมีบ้านฮักมีแม่ฮักนะคะ ที่แกยังกรอกหูน้องเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องคะก็จะทำให้น้องสับสนด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ารักน้องนะคะ ก็ support ไปในทางที่ถูกต้องนะคะ ถ้าโอเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะน้องก็ต้องเติบโตไปข้างหน้านะคะกับว่าอยากให้โอปันใดเนาะค่ะพี่น้องคะในอนาคตเนี่ยน้องก็ยังต้องเป็นศิลปินนะคะ ยังต้องเป็นนางเอกของหมอลำเสียงวิหคอีกค่ะอยากให้น้องพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ แล้วน้องต้องเข้มแข็งให้ได้นะคะ เพราะน้องต้องเจอเรื่องดราม่าแล้วก็เรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยในวงการอีกเยอะเลยค่ะ อยากให้ support น้องไปในทางที่ถูกต้องนะคะ พี่น้องคะอย่างหัวหน้ากลุ่มนะคะ อย่างบอสนุเองเนี่ยก็อยากให้หัวหน้าเนี่ยหัวหน้ากลุ่มนะคะ คนที่ตั้งกลุ่มกลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ช่วยตักเตือนด้วยนะคะ ไม่ใช่จะปล่อยปละละเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่นะคะแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะคะบอกว่าภาพลักษณ์ของน้องที่ทุกคนเห็นคือน่ารักว่านอนสอนง่ายพูดเพราะร้องรำเก่งและก็กตัญญูถ้าหลังบ้านไม่เป็นแบบนั้นก็ควรว่ากล่าวตักเตือนสอนสั่งกันใช่หรือไม่ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากฝากไว้ให้คิดนี่นะคะพี่น้องคะ อยากเด่นอยากดังต้องเชื่อฟังคนปั้นนะคะแม่แม่ แม่แม่ FC ที่รักรักลูกต้องรักพ่อด้วยสิคะอย่าแบ่งแยกลูกกับพ่อเขาต้องทำงานไปด้วยกันเดินไปด้วยกันส่วนเราเองที่มาเป็น FC เสียงวิหกเรารักคำว่าครอบครัวเสียงวิหกทุกคนคือครอบครัวนี่นะคะคุณผู้ชมคะถ้ารักก็ต้องรักไปด้วยกันค่ะไม่ใช่แบ่งแยกนะคะบอแมนว่าแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายนะคะพี่น้องคะซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยน้องอาอายเนี่ยก็ได้บอสนกนะคะที่ดึงเข้ามาในวงการของหมอลำเสียงวิหกแล้วก็ให้โอกาสในครั้งนี้ยังรักแล้วก็เอ็นดูมากๆค่ะคุณผู้ชมขาถึงขั้นต้องอยากให้น้องอาอายเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมนะคะจนขนาดที่ต้องไปจดทะเบียนเป็นลูกบุญธรรมแท้ๆเลยนะคะพี่น้องคะคือบอสนกแกก็รักจริงๆแล้วก็เอ็นดูจริงๆค่ะคุณผู้ชมขามีเอียงกับสอนน้องทุกๆอย่างนะคะจนมื้อนี้เนี่ยน้องอาอายก็ได้ดีไปหลายอย่างเลยนะคะพี่น้องคะแล้วน้องเนี่ยก็คือไม่ได้มีความรู้สึกที่จะรังเกียจอะไรคือแบบน้องก็ทำหน้าที่ของน้องเต็มที่อ่ะน้องบ่ได้รังเกียจบอสนกบอสนูบ่ได้รังเกียจผู้ใดที่มาสอนน้องเลยนะคะน้องก็รับทุกคนแต่ว่าบางคนก็สอนน้องไปในทางที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะคุณผู้ชมขาน้องก็ยังบ่ทันได้เข้าใจหลายน้องก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะพี่น้องขาผู้ใดมาสอนมาหยังน้องก็ต้องรับฟังไว้เบิดเนาะค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วก็บ่อยากให้แบ่งแยกนะคะถ้ารักน้องก็ต้องรักพ่อน้องรักครอบครัวของน้องด้วยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะแล้วอีกอย่างบอสนกเนี่ยเพิ่นก็อยู่มาโดนแล้วนะคะสร้างหมอลำเสียงวิหกมาก็โดนแล้วนะคะพี่น้องคะเจอดราม่าแบบนี้มาก็บ่อยเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าครั้งนี้นะคะบอสนกเพิ่นก็เจ็บหลายค่ะคือกันค่ะพี่น้องคะบ่อยากให้รู้สึกแบบนี้เลยอีหลีค่ะเพราะว่าบอสนกแกก็รักน้องอาอายอย่างสุดหัวใจเช่นเดียวกันค่ะเพิ่นเนี่ยเคยเว้าได้ค่ะว่าอาจสิให้น้องอาอายเนี่ยดูแลวงเสียงวิหกนี่แทนเพิ่นนะคะพี่น้องถ้ามือใดมือหนึงนะคะถ้าบอสนกเนี่ยดูแลบ่ไหวแล้วอาจสิมอบให้น้องอาอายเนี่ยดูแลก็ได้ค่ะพี่น้องคะนั่นแหละค่ะคือความตั้งใจของบอสนกนะคะคุณผู้ชมขาเพิ่นตั้งใจไว้แบบนั้นนะคะก็อยากให้บ้านฮักแม่ฮักFC ของน้องอาอายนะคะเข้าใจความรู้สึกของพ่อด้วยนะคะทางน้องอาอายด้วยเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะเพิ่นก็ต้องเฮ็ดงานนำกันนะคะบ่อยากให้แบ่งแยกแบบนี้หรอกค่ะพี่น้องคะอยากให้ support แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ยังไงนะคะ ก็ไม่เป็นไรถ้าน้องอาอายได้หลงระเริงไปแล้วนะคะ ก็ดึงกลับมาใหม่ก็ได้นะคะ น้องยังเป็นเด็กอยู่นะคะกะให้ย่านุนะคะบอสนกกะคอยพร่ำสอนให้ดึงกลับมาใหม่ก็ได้นะคะ พี่น้องคะอาจจะมีหลงไปบ้างนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะก็ยังไงนะคะก็ให้น้องแก้ตัวใหม่เนาะค่ะพี่น้องคะโอกาสก็ยังมีเสมอค่ะพี่น้องจังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ แล้วก็บอสนกด้วยแล้วกันค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องอาอายกันต่อไปแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมคะรอชมภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักรอชมภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ ที่กลับมาเป็นอาอายสกุณพรเหมือนเดิมนะคะ คุณผู้ชมคะจังใดกับเป็นกำลังใจนะคะให้ทางคณะหมอลำเสียงวิหกค่ะน้องอาอายนะคะบอสนกแล้วก็ย่านุนะคะพี่น้องคะขอให้กลับคืนมาเป็นความสุขให้แฟนคลับอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายคนก็ยังเฝ้ารออยู่ค่ะ แล้วยิ่งใกล้เปิดฤดูกาลนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า แฟนคลับก็ยังรอเชียร์รอให้กำลังใจอยู่เหมือนเดิมนะคะ จังใดกาคอยเบิงคอยแย้งแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปแล้วกันเนาะค่ะพี่น้องคะส่วนมื้อนี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ